คุณรู้ไหม มีจุดหนึ่งกลางมหาสมุทรที่มนุษย์ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาด พิกัดที่คนในโลกแทบไม่รู้จัก และคนที่อยู่ใกล้จุดนี้ที่สุด ไม่ใช่คนบนเรือ แต่เป็นนักอวกาศที่อยู่บนฟ้า วันนี้ BugPig จะพาไปดูพิกัดลับที่เรียกว่า สุสานแห่งอวกาศครับ นี่คือ 3 พิกัดลับที่ลึกลับและอันตรายที่สุดกลางมหาสมุทรจนมนุษย์แทบจะเข้าใกล้ไม่ได้ 1. Point Nemo สุสานแห่งอวกาศ นี่คือจุดที่ห่างไกลจากแผ่นดินมากที่สุดในโลก Pole of Inaccessibility ตั้งอยู่ใจกลางมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ ความลับมันห่างไกลจากมนุษย์มาก จนคนที่อยู่ใกล้จุดนี้ที่สุดในบางช่วงเวลาคือ นักอวกาศบนสถานีอวกาศนานาชาติ ที่โคจรอยู่เหนือหัวขึ้นไป 400 กิโลเมตร ทำไมถึงห้ามเข้าใกล้ รัฐบาลและองค์กรอวกาศทั่วโลกใช้ที่นี่เป็นสุสานขยะอวกาศ โดยการบังคับให้ดาวเทียมหรือสถานีอวกาศที่หมดอายุตกลงสู่จุดนี้ เพื่อป้องกันอันตรายต่อผู้คนบนบก ความน่ากลัวที่นี่แทบไม่มีสิ่งมีชีวิต เพราะกระแสน้ำทำให้สารอาหารเข้าไม่ถึง เป็นพื้นที่ทะเลทรายแห่งมหาสมุทรที่เงียบสงัดที่สุด 2. เกาะ North Sentinel North Sentinel Island แม้จะเป็นเกาะแต่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวในมหาสมุทรอินเดีย หมู่เกาะอันดามัน ความลับเป็นที่อยู่อาศัยของเผ่าเซนติเนลซึ่งปฏิเสธการติดต่อจากโลกภายนอกมานานหลายพันปี ทำไมถึงห้ามเข้าใกล้ รัฐบาลอินเดียสั่งห้ามเข้าใกล้เกาะในรัศมี 5 ไมล์ทะเล เพราะชาวเผ่าจะโจมตีทุกคนที่ย่างกรายเข้าไปด้วยธนูและหอก นอกจากนี้มนุษย์ภายนอกอาจนำเชื้อโรคที่ชาวเผ่าไม่มีภูมิคุ้มกันไปแพร่ระบาด จนพวกเขาฆ่าตัวตายหมู่ได้ 3. เกาะงูคลั่ง อิราดาเคมาดากรัน ตั้งอยู่นอกชายฝั่งประเทศบราซิล ในมหาสมุทรแอตแลนติก ความลับเป็นที่อยู่ของงูหัวแหลมทอง Golden Lancehead ซึ่งเป็นหนึ่งในงูที่พิษร้ายแรงที่สุดในโลก และมีความหนาแน่นของงูสูงมาก ประมาณ 1-5 ตัวต่อตารางเมตร ทำไมถึงห้ามเข้าใกล้ กองทัพเรือบราซิลสั่งห้ามประชาชนเข้าเกาะนี้โดยเด็ดขาด ยกเว้นนักวิจัยที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น เพราะโอกาสรอดชีวิตจากการถูกกัดนั้นต่ำมาก พิษของมันสามารถละลายเนื้อเยื่อมนุษย์ได้เลยทีเดียว ถ้าเป็นคุณกล้าล่องเรือไปที่จุดนี้ไหม หรือคิดว่าใต้พิกัดนี้มีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ถ้าชอบให้ผมพาวะไปที่แปลกๆ แบบนี้ พิมพ์ว่าจัดไปหรือดันต่อนะครับ อย่าลืมติดตาม